สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลายนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์สามนะคะ เบอร์สาม ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมสี่พายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นโซ่แปดครั้งค่ะ เชื่อมต่อเป็นวงกลมกับโซ่แรกนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ พันหัวเข็ม ทำ เอฟ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วก็โซ่สองกั้นนะคะ แล้วก็ทำอีกสี่หลักค่ะ แล้วก็ทำโซ่สองกั้นค่ะ ทำอีกสี่หลักค่ะ ต่อไปโซ่สองกั้นค่ะ และทำอีกสี่หลักสุดท้าย จะมีทั้งหมดสิบหกหลักนะคะ โดยจะมีโซ่สองกั้น นี่ พอสุดท้ายแล้วก็ทำโซ่สองกั้น แล้วก็มาเชื่อมกับหลักแรกนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มและเรา เนี่ยค่ะ จิ้มเข็มลงไปในช่องนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เราจะเรียกว่าได้สองหลักแล้วนะคะ สองหลักแล้ว ต่อไปพันหัวเข็มและลงหลักถัดไปค่ะ พันหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะ ลงตามหลักนี้เลยนะคะ ลงตาม หัว หัวโซ่นี้เลย ตามหลักนี้เลย แล้วก็ ตรงช่องที่เราทำโซ่สองเนี่ย เราก็จะลงสองครั้งนะคะ ได้สองหลักแล้วก็ทำโซ่สองกั้น แล้วก็ลงในช่องเดิมค่ะ สองหลักนะคะ แล้วก็หลักถัดไป แล้วก็หลักถัดไป แล้วก็ลงช่องนี้ค่ะ สองครั้ง เราจะทำแบบนี้นะคะ จนครบรอบ เลยค่ะ ครบแถวเลยค่ะ เนี่ย พอถึงตรงนี้ก็ทำโซ่สองกั้น ลายนี้ไม่ยากค่ะ <laughs> ไม่ยากอีกแล้ว <laughs> เนี่ย ลง ลงตรงนี้สอง แล้วก็ ลงหลักถัดไป ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ลายนี้ ต่อไปเราก็จะลงช่องนี้สอง สองหลักนะคะ แล้วก็ทำโซ่สองกั้น แล้วก็ลงช่องเดิมอีกสองหลัก เนี่ยก็จะครบแถวแล้วทำเพลินๆค่ะ นี่เราก็จิ้มลงตรงนี้เลย พอจบแถว เราก็ลงตรงนี้สองหลักก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำโซ่สองกัน แล้วก็มาเชื่อมกับหลักแรก นี้เลย สองแถวแล้วเราจะทำแบบนี้นะคะ อ่า สี่แถวค่ะ ทำเหมือนกันนี่แหละ ขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็มแล้วก็มาลงควักไหมขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ ช่องถัดไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะ แล้วช่องถัดไป เราก็จะไล่ตามช่องโซ่แบบนี้ค่ะ ทุกหลักเลย เราจะทำสี่แถวนะคะ อันนี้คือแถวที่สามแล้ว เราทำสี่แถว แล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นอีกสี เนี้ยค่ะ นี่เราทำสีสีนี้สี่แถวเนาะ เรา พอทำครบสี่แถวแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ แบบเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ เราทำพอมา ทุกทุกหัว โซ่แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ลงตรงนี้สอง สองหลัก แล้วเราก็ทำโซ่สองก้านแบบนี้ แล้วเราก็ทำลงตรงนี้อีกสอง แล้วเราก็ทำหลักถัดไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเนี่ยจนรอบเลย ทำสี่แถวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแถวสุดท้าย ตอนเสร็จเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเจอกันตอนเสร็จเลยนะคะ แถวนี้แถวที่สี่แถวสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอ พอจบนี้แล้วเราก็ ลงตรงช่องนี้สองแล้วก็จบค่ะ โซ่สองกั้นนะคะ เชื่อมต่อกับหลักแรก แล้วก็โซ่หนึ่งล็อกไว้ก็ตัดไหมค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้สีเขียวนะคะ เราลงช่องนี้เลยค่ะ นี่นะ ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่สามครั้งค่ะ เราก็ลงซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ เป็นสองหลักในช่องนี้นะคะ ต่อไป ลงช่องถัดไปค่ะ พันหัวเข็มพอได้สามหลัก พอได้สามหลักแบบนี้แล้วนะคะ หลักที่สี่เนี่ย เราก็พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลง ช่อง นี้แหละ ช่องถัดไปนี่แหละ แต่ว่าเราไม่ต้อง อ่าค่ะ เรารวบเลยนะคะ พอควักไหมขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็รวบ นี่ ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ พันหัวเข็ม ลงช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดรวบ แบบนี้นะคะ ช่องหลักถัดไปเราไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ หลักถัดไปเราจิ้มลงไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลด อีกหนึ่งครั้งค่ะ จิ้มเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลด ต่อไปเราพันหัวเข็มเสร็จแล้ว เราจะจิ้มเข็มลงช่องนี้นะคะ ลงมาช่องแถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม ช่องนี้ เนี่ยค่ะ นับมาหนึ่งสองมันก็จะลงช่องนี้เนี่ยช่องที่เรา เนี่ยที่แบ่งแยกไว้ลงมาในช่องเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็มทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ จิ้มลงไป ควักขึ้นมา พันหัวเข็ม แล้วก็ นี้ ข้ามไปสองนะคะ นี่ข้ามไปสองหลัก แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ทำอีกหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมค่ะ ควักไหมขึ้นมา ต่อไปพันหัวเข็มแล้วนะ พันหัวเข็มแล้ว ช่องนี้ค่ะของแถวแรก ตรงกลางอันนี้มันจะมีอยู่สี่หลักเนาะหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็จิ้มลงตรงนี้เลย ควักไหมขึ้นมาวืบดึงให้ยาวนะคะดึงให้ยาวๆหน่อย แล้วก็ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลงช่องเดิมค่ะ ควักไหมขึ้นมา เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ ทำในแถวนี้ให้มันเนี่ยทำในแถวนี้ให้มันตรงกันกับช่องนี้ โดย นี่ นี่ค่ะ เว้นไว้สองหลักนี่ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้ แล้วก็ แถวนี้แถวที่สาม นี่ค่ะ ลงตรงนี้นะ อีกหนึ่งครั้ง นี่แล้วก็รวบค่ะทีนี้ ดึงไหมควักไหมออกมาตรงนี้ แล้วก็ ล็อกไว้หนึ่งครั้งนะคะเอาย้อนกลับมาอีกหนึ่งช่องนี่ นี่นะคะ นะ ย้อนกลับมาอีกหนึ่งช่องแต่ถ้านับข้างบนก็คือหนึ่งสองสามสี่ ควักลงช่องที่ห้าเนี่ยค่ะนับย้อนมาอย่างนี้ก็ได้ง่ายดี ช่องที่ห้าแล้วก็ควักไหมขึ้นมา แบบนี้ ลงช่องถัดไปค่ะไม่ต้องพันหัวเข็มนะ แบบนี้ ช่องต่อไปพันหัวเข็มค่ะแต่ว่า ควักไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดรวบเลยนี่ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปควักไหมขึ้นมา ปลดรวบ ช่องถัดไปในช่องนี้พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา อันนี้ปลดสองห่วง แล้วก็ปลดอีกสองห่วง ในช่องนี้เหมือนกันค่ะ ปลดสองห่วง และปลดสองห่วง ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ปลดสองห่วงนะคะ แล้วก็สองห่วง ต่อไปโซ่สองค่ะ หนึ่งสอง พันหัวเข็มลงในช่องเดิม หนึ่งครั้ง ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่ แล้วก็ช่องนี้พันหัวเข็มแล้วนะ ช่องนี้ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ปลดสอง ช่องนี้รวบนะคะ รวบครั้งที่หนึ่ง ช่องถัดไป รวบสอง ช่องนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ ช่องนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ต่อไปพันหัวเข็ม แล้วก็มาจิ้มเอาหนึ่ง สอง สาม แถวที่สามเหมือนเดิมนะคะ โดยนับ นับจากตรงนี้ หนึ่ง สอง จิ้ม นี่ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไป ช่องนี้ หนึ่ง สอง แถวที่สอง ควักไหมขึ้นมา ลงช่องเดิม ควักไหมขึ้นมา ต่อไปควักเอาแถวแรก ตรงกลาง ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบหรอก ถ้ามันไม่สวยแล้วก็ปลดเข็มออกแล้วก็ทำใหม่ เรามือใหม่เราค่อยๆฝึกค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ แบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วสำหรับช่องนี้ ต่อไปเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จิ้มเข็มลงหัว หัวที่ห้าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แหวกแหวกออก ออกหน่อยมันจะได้ดูง่าย นี่ โค้งไหมขึ้นมาแล้วก็ปลด จิ้มลงไปโค้งไหมขึ้นมาแล้วก็ปลด นี่อย่าลืมพันหัวเข็ม อันนี้ทำแค่สอง ที่ไม่ต้องพันหัวเข็มสอง พันหัวเข็มแล้วก็รวบก็สอง สองครั้งเหมือนกัน นี่พอได้สองครั้งแล้ว พันหัวเข็ม อันนี้ วันนี้ทำสูงขึ้นมาปลด สองครั้ง ลงตรงนี้ ปลดสองครั้ง ลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ลงช่องนี้อีกสอง เนี่ยค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ สุดท้ายแล้วนะคะ ลงตรงนี้สอง สองหลัก แล้วก็ทำโซ่สองกั้นค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับหลักแรกนี้เลย อ่า นี่หลักนี้ เชื่อมต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วเรา เราจะทำ X ทำโซ่หนึ่งค่ะ ทำ X บนหัวหลักนี้ ทุกหลักเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปจนครบเลยค่ะ จนรอบเลยค่ะ แล้วก็จบค่ะ แถวนี้แถวสุดท้ายแล้วค่ะ พอถึงตรงมุมนะคะเนี่ย พอถึงตรงมุมเราก็จะลงสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลงสามครั้ง แล้วต่อไปเราก็ทำหลักถัดไปได้เลยค่ะ ทำจนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอมาพอรอบแล้วมาถึงสุดท้ายเราก็ลงตรง นี้ตรงช่องละตรงมุมเนี้ยสามครั้ง ค่ะสามครั้งแล้วเราก็เชื่อมต่อกับโซ่แรกนี้เลย แล้วก็ทำโซ่หนึ่งล็อกไว้ ก็ตัดไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จัดจัดเขาหน่อยนิดนึง เนี่ยถ้าเขาไม่ตรงไม่อะไรเราก็ขยับ ขยับเขาเนี่ยเอามามันจะบิดบิดกัน ปีนปีนกันอยู่แล้วก็ จัดจัดเขานิดนึงเขาก็เข้าที่แล้วค่ะ นี่ ได้แบบนี้แล้ว เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วมาชมกันคลิปต่อๆไปว่าเราจะทำลายแบบไหนกัน อย่าลืมนะคะ ติดตามกันด้วยนะ ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ